จะเป็นแกงแบบอีสานก็อร่อยนะครับที่มันเป็นแบบหนังวัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
กรุบๆนะตอนเด็กๆนะเวลาพ่อแกงขี้เหล็กนะโอ้ พ่อ
เออ
ขม
เออ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ชอบ
เรียบร้อย
ครับ หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีกับเหตุใหญ่ที่สุไหงโกลกคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ที่ขบวนการคนร้ายต้องใช้คำว่าขบวนการจริงๆยี่สิบกว่าคนได้ฮะไม่ต่ำกว่านี้ตำรวจบอกเลย
อ๋อ มาเพียบ โอ้
แล้วเขาบอกว่าเป็นกลุ่ม บี อาร์ เอ็น มุ่งประสงค์ต่อทรัพย์นี่แหละ
โอ้โห
จะเอาไปใช้ในก่อเหตุใช้ในการก่อเหตุเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าตำรวจเขาเจอเบาะแสอะไรบ้างครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดกิจกรรม Thai Serve ภายใต้โครงการ Year of Culinary Journeys ต่อยอดจุดแข็งของประเทศไทยทางด้านอาหาร เสริมสร้างภาพลักษณ์อาหารไทย เครื่องดื่มแบรนด์ไทยและแบรนด์ชุมชน นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สร้างแรงดึงดูดแก่นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ด้านอาหาร วัฒนธรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่น
งาน Thai Serve นะคะ เราต้องการให้อาหารไทยในทุกภาคเนี่ยไปอยู่ในใจของนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสิร์ฟความอร่อยจากร้านเด็ดทั่วประเทศไทยทั้ง ห้า ภาคมากกว่าร้อยล้าน เป็นเสน่ห์ไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่ดึงให้นักท่องเที่ยวนั้นกลับมาค่ะ
ภายในงานรวบรวมกิจกรรมที่สะท้อนความโดดเด่นของอาหารและวัฒนธรรมไทย ให้ผู้ร่วมงานได้รับประสบการณ์สุดประทับใจอีกด้วย
กลับมาอีกครั้งเตรียมร่มทิพย์ความมูความปังในกระชาพาพาไปมูทูไต้หวัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้บินลัดฟ้าไปเสริมความเฮงกับมด